สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่บริเวณทวดตาขุนดำ ทะเลน้อยอยู่นะครับ อยู่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงบริเวณทะเลน้อยนะครับอยู่ทางทิศเหนือ เล่ากันว่า ครั้งเมื่อเป็นมนุษย์ท่านมีชื่อว่าดำ มีลูกสาวหนึ่งคนด้วยความที่ท่านเป็นผู้ทรงศีลและได้ถือศีลบำเพ็ญเพียรอยู่เนิ่นนานในขนำ ติดกับคลองปากประโดยมีลูกสาวเป็นผู้นำอาหารหรือกับข้าวมาให้เป็นประจำทุกวันในตอนเช้าและตอนเที่ยง จนกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวได้นำ อาหารและกับข้าวมาให้ตามปกติ แต่ไม่เห็นผู้เป็นพ่อเพียงแต่สังเกตเห็นว่าคล้ายกับรอยสัตว์เลื้อยคลานเหมือนจระเข้เลื้อยลงไปในน้ำ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นท่านอีกเลยชาวบ้านในละแวกนั้นจึงมีความเชื่อว่าท่านอาจจะบำเพ็ญเพียรอยู่นานจนกระทั่งบรรลุและกลายร่างเป็นจระเข้ซึ่งถือว่าเป็นเทพที่สิงสู่อยู่ในร่างของจระเข้นั่นเอง และนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งและก็เป็นความเชื่อของชาวจังหวัดพัทลุงสืบเนื่องกันจนถึงปัจจุบัน ไปจนถึงตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา มีการเล่าสืบต่อกันมาว่ามีตำนานบอกเล่า ว่าสมัยหนึ่งทวดจระเข้ชื่อทวดตาขุนดำอยู่ครองรักกับทวดนางเรียม อย่างมีความสุข ครั้นการต่อมาทวดตาขุนดำแอบไปมีภรรยาน้อยอยู่ที่ฝั่งระโนด รู้ถึงหูทวดนางเรียมภรรยาหลวง นางจึงเดินทางตามหาสามี มาขึ้นฝั่งที่ระโนด ซึ่งกลาย เป็นทางเดินที่ยากลำบากยิ่งนัก เนื่องด้วยไม่มีลำคลองให้ว่ายตาม นางจึงใช้ลำตัวและหัวมุดดำดินเพื่อให้เกิดเป็นทางน้ำหรือเป็นร่องน้ำจากนั้นจึงเป็นทางเดินไปตามหาสามีจนกระทั่งสำเร็จ เกิดเป็นคลองเรียกกันติดปากว่าคลองนางเรียมดังปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ความเชื่อของชาวตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่เกี่ยวข้องกับทวดนางเรียมและทวดตาขุนดำ ยังมีเล่ากันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดว่า จะปรากฏกายในรูปลักษณะของจระเข้น้ำจืดขนาดยักษ์สืบเนื่องด้วยเชื่อกันว่าคนสมัยก่อนเคยเห็นทวดตาขุนดำเป็นจระเข้ใหญ่มีขนาดของสวนหัวจระเข้ ปลายหางเทียบเท่ากับความกว้างของคลองนางเรียมพอดี ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า จระเข้ดังกล่าวไม่ทำอันตรายต่อคน เพราะเป็นจระเข้ศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่า หากขอพรทวดตาขุนดำหรือทวดนางเรียมแล้ว จะทำให้ทำไร่ทำนา มีผลผลิตดี สัตว์เลี้ยงไม่ล้มป่วยและตายลงด้วยโรคระบาด นอกจากนี้ในสมัยก่อนคนที่อำเภอระโนดจะนิยมเดินทางไปซื้อวัว ซื้อควาย ซื้อสัตว์เลี้ยง เพื่อทำการเกษตรที่จังหวัดพัทลุง หรือในพื้นที่ใกล้เคียง ขากลับ จึง เสี่ยงไม่ได้ที่จะต้องต้อนฝูงโค ฝูงควาย สัตว์เหล่านั้นเดินผ่านข้ามคลองนางเรียม ดังมีความเชื่อแต่ครั้งก่อนเก่าสืบทอดกันมาว่า หากผู้ใดจะนำฝูงสัตว์ข้ามคลองนางเรียม ต้องกระทำการบอกกล่าวให้ทวดคลองนางเรียมรับรู้เสียก่อน ด้วยหมากพลู ขอขมาแก่ทวดไม่เช่นนั้นฝูงสัตว์จะไม่เดินย่ำเท้าข้ามคลองเด็ดขาด นี่คือเรื่องเล่าเป็นตำนานของทวดตาขุนดำครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ